ครับ มื้อนี้ล้างครัวครับพี่น้อง น้องใหม่สิมาสองคน ล้างตู้เย็นครับ เอา อาหาร แช่แข็งออกมาไว้ข้างนอกครับผมล้างครัวครับมื้อนี้ ทำความสะอาด นี่ครับ เพียด ล้างถังแช่ครับพี่น้อง
ไปแค่นี้ด้วย
กับข้าวนี่นะครับกับข้าวมัน ไปซื้อมาแต่ซอบพลคำนี่ ไก่อย่างไรย่างหมู มากะไก่
หัวหมูก็มี
ก็มา อัดน้ำแข็งไว้ครับผมบ้านนี้
นี่ขาหมู
เดือนละเทื่อครับผม นี่ใส่อัดน้ำแข็งไว้นี่ของไผ่พูดไผ่พูดมันครับ ขาหมูก็เหลือแต่กระดูกแล้ว
กระโดดเลยเนี่ยจะเอาแสบ
มื้อนี้เมนู
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ครับผมนี่ต้มมาแล้วต้มเป็นโตเลย
เอาความเที่ยงตัวนี้เนี่ยนี่
ไก่ครับผมนี่
ตอบอ่ะ เป็นกระสอบนะ
นี่ก็หัวหมูครับนี่
เฮ้ยว่ามันเกลือแร่วะเนี่ย
หัวหมู นี่แหละครับซื้อมาแช่ไว้ เดือนละเทื่อครับเข้าไปซื้อกับข้าวครับผม ซื้ออาหารสดมาแล้วก็มาแช่ไว้แบบนี้นะครับ พี่น้อง อัดน้ำแข็งไว้บัดสิกินออกมาละลาย สิกินตอนเที่ยงก็ออกตอนเช้าเพื่อเลิกงานมาตอนเที่ยงก็พอดีละลายได้เฮ็ดกินครับผม ล้างครัวครับ
ผมขอโทษนะ
วงทีวีก็มีหมดครับพี่น้อง ความสะอาด ล้างครัวน้องไม้สิมาครับ 3-4 มื้อนี่แหละครับ ห้องก็จัดเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะนี่ ห้อง คนใหม่จัดไว้แล้วครับผมนี่ บ่ได้ถ่ายเนาะตอนจัดอัน เมื่อกี้นี่ ยากครับพี่น้องนี่ ห้อง คนใหม่ที่สิเขาสิมา 3-4 มื้อนี่นะครับมีแอร์พร้อมครับนี่ แอร์ เตียง2เตียงห้องละ2คนเนาะครับนี่ แต่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ แต่อยู่ ห้องก็บ่กว้างปานใดก็พอดีอยู่
ขอโทษเลย
ห้องแรงงานเนาะครับกับซ้ำนี่แหละห้องผมอยู่กับซ้ำนี่แหละครับอยู่กัน2คน
ขอโทษของตัวเนี่ย
อะ
ไม่ของตัวไป
เออ
วางกล่องตู้เย็น
คนอยู่แถวนี้ นี่แหละครับ แช่ไว้แบบนี้แหละ ข้าวกับน้ำ ปลาเปอมีหมดเลยครับ เครื่องปรุง
อันนี้ของใครเนี่ย
อยู่มีหมด ค่อยนี่นะ
อะไร
จัดไว้ อันนี้ เอามาแช่ไว้ล่างนะครับมาแช่ไว้ตู้เย็นครับผม เอากับน้ำ
ว่าไปติ่งไว้เลยนี่ใส่เขามา
ไปติ้งเลย
เนี่ยอาหารของทุกคนใหม่ก่อน มาบอกกันเลย
อ้าวใครมาอุดไปแล้ว
จะเคยออกกัน เอาเข้าไป
จัดก่อนครับพี่น้อง นี่ตุ้มของพ่อใหญ่แอด
ของพี่ของผมประกอบ
ความสะอาดครัวครับมันนี่พี่น้องเลย
ได้แล้ว
แล้ว
คู่เลย
ล้างตู้กับตั้งเรียบร้อย
นี่ ยกให้ทอทอคนเดียวเลยข้างบน
มีส่วน ของเรา
นี่ของใครของใคร
จะใช้
คนเดียวขึ้นว่างแล้ว
ไก่ ตามมาตั้งนานแล้วจะเอาออกมาต้มกินเลย
ไก่มาพี่ ไก่กระสอบค่อยเป็นใส่วะ
เนี่ยพี่ ทำไม
พี่เปลี่ยนให้ตูแล้วนี่พี่
อันนี้ไอ้นั่น
เอาไว้หันแหละ
เอาไก่ติ่งไว้พี่
ไปพูดละ
ไปยังเวลากินยากมันมีน้ำเพื่อจะวางน้ำวางอย่างนี้
นี่นะครับพี่น้องแซ่ไว้วันนี้นะครับอยู่กัน6 คนครับพี่น้องเลย
แล้วนี่อะไรของใคร
แต่นะว่าเรียบร้อยนะครับมีเบื้อง หมู
ไก่ไม่ใช่แม่นเป็นจะได้กินง่าย
ไก่นะครับ มีหมดทุกอย่างเนื้อเนี่ยก็มีครับพี่น้อง
เราต้องเคี่ยวมากเลย เนี่ย เราจะเอาอะไรมาให้ตัว เอายังก่อน
อ่ะฝานั่นยังไม่ได้ล้างเลย
เอา
ฝาปิดเดี๋ยวปิด
เรียบร้อยปิดบัญชีครับผม
หน้าพี่เกียร์
ล้าง ควรทำความสะอาดคนใหม่กับซิมาอีก2มาเพิ่มครับ นี่ครับ ความสะอาด นี่ตัดผมครับพี่น้อง พยวัฒน์ สั่ง สายมุ้งครับ
ไม่ร้อนต้อง skinhead เงี้ย ทรงนี่ทรงหล่อที่สุดแล้ว แล้วง่ายที่สุดประหยัด แชมพูที่สุด
ร้านเดียวเราก็ไปวัดเตาดิน
เป็นลูกศิษย์ไปแม่นแล้วกัน
นี่แหละครับ เสื้อผ้ากระตากไว้หน้าห้องนี่แหละครับ และนี่ อันนี้ก็คือ ห้องผมครับอันนี้ นี่ก็คือห้อง ผมนี่แหละครับ ห้องนอนที่อยู่ที่นอน นี่ ผมบ่ได้เก็บ <laughs> บ่ได้กวาดบ่ได้พับครับพี่น้องตื่นเช้ามาไปเฮ็ดงานเลยครับ นอนที่นอน ครับ <coughs> เป็นข้างนอก ตัดผมฮ้อนครับหน้านี่ ผมยาวบ่ได้ เหนียวผม นี่นะครับ ความสะอาด ยังเหลืออีกหลายครับพี่น้องโอ้โห ตู้เย็น นี่ก็ห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับพี่น้องนี่ ห้องน้ำเนาะ ยังอีกหลายอยู่ครับเดี๋ยว สิไปจัดโลกอันใดบ่จำเป็นก็จะเอาไปทิ่มเนาะครับ นี่ข้างนอก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ครับผม สวัสดีครับ